ขอแนะนำของดีอยู่เมืองกาฬสินธุ์กำ บอนดินดำน้ำกระสุม เขียวชอุ่ม มวลป่าไม้ อยู่เข้มไกล ตะฟังเปล่า เอ้ย ภูเขาสูงข้าวเน่ามีหลายหน่วยอยู่เลี่ยงกัน พอตะวันสิลง หลับทิวทัศน์สวยด้วยฟองคืน ส่วนสวรรค์บอนชมลินลมเย็นเย็นตากอากาศ หาดดอกเกียบอยู่ฝั่งใต้ สายริมน้ำอารามตา เอ้ย หรือว่าท่านอยากรู้ประวัติเก่าไดโนเสาร์ เข้าไปดูอยู่ในวัดสักกะวันนั่นเด้อเจ้า โอ้ ติดกับผู้กุ้มเขาไดโนเสาร์ตัวบากใหญ่ ทางกรมศิลป์เปิ้นปั้นไว้ ให้คนได้ไปเที่ยวดู ท่านอย่าหูเด้อลึกตื้นประวัติเก่าไดโนเสาร์ เขาจัดเป็นพิพิธภัณฑ์ไปเบิ่งกัน ให้มันหู และอยู่อำเภอสามสขัน เพิ่งผู้สิงกะมีไว้พระประธาน องค์ใหญ่โอ้ โอ้ ยอาย เชิญท่านไปกราบไหว้บูชาได้ดอกดังใจ หรือสิไปเที่ยวกำ ทางคำม่วง แดนเพไม่ ไปเบิ่งสาวผู้ไทย โฮโอ โฮโอโอย มัดมีสวย ด้วยไม่น้อย ตกวางเดือนสามคอย ลงโอยโอยใกล้เดือนสี่ เออเออเออ เสียงดนตรีโปงลังกะสิดังสนั่นขึ้นคนเซลวุ่น ได้หลังมา งานทำไมแพ้ว่าจัดประจำทำกันขึ้น หลายวันขึ้นสนุกเที่ยว จัดปีหนึ่ง มีหนเดียวมีหมอลำพร้อมนักร้อง องค์ลาง โกโอโอ ได้แข่งกัน เอ้ย สาวธิดาแพ้ว่าว่าเป็นสุดเออทอนั้นทั้งสวยกันประชันชม งามพอปานดาลา ญาตินภา แต่ถึงฟ้า มาทั้งกรมมาลาใส สมัยคอมขมาสาง เมืองสูงยังถึงฟ้าแดด ธาตุยาคู่กะยูหัน นุ่นสาวเอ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 สู้บ่ไป เอ้ย ไปเสมาแถวบ้านกอบขอมจาลึกลงอักษร ผู้สนใจ คนไปดูไปเบิ่งกัน ให้มัน ละเขามานอนผู้ปอ คนไปโอกันเน่นเดือนหกมาฟ้าเปิดปอง จัดฉลองงานคือคืนไปส่งน้ำเฮ็ดประจำเอ้ย เชิญท่านไปเที่ยวกัน เมืองน้ำกำกาฬสินธุ์ ยินดีคอยรอบ คู่สุคนทางไกลไกล เอง ทางไปมาก็หลายเสียนหนทางแปะ ก็ป่านเวียน ฝากไปหวดพวกแฟนแฟนผู้ฟังลำอยู่บ้านขอ เชิญท่านไปเที่ยวกัน และท่านสิว่าไว้เกียงเกียง ท่านสิว่าไว้เกียงเกียงของดีแห่งกาฬสินธุ์ สาธยายบ่ท่าน คุม ขอบว่าเวลาน้อย คอยแต่ฟังตอนหน้า วีรพงศ์สิพา โอ้ โอ้ เที่ยว เลี้ยวขึ้นมาเหินสั่งเจ้า โอ้ ย ขอเศร้าไว้เอ่ย ก่อนละยายสายเนียน เฮา โอ้ เอ้ยโอ้โอ้ย ลานา ลานา ฟังลำไปพร้อมฟังไล่เคียนไปนำหยุดไว้โมเมนหลงก่อนลำเด้ อยากให้พี่น้องฟังไล่แค้นครับนี่คือไล่แค้นที่แท้จริง ลูกน้องพ่อใหญ่วิต้นตะลับหูดสามเป่า นะครับเบาแบง เมืองกาฬสินธุ์นะครับเบาแบงคนขมวง นะครับฝากไว้กับรักเฟซเบ้งบ่ได้ดีไปใส่ช่วงมักแม่เขาก็สิมาเป่าไล่แค้นใส่ นะครับ ปล่อยมา อย่าเฝ้าเศร้า มวนบ่พี่น้องมวนขอเสียงตบมือหน่อยครับ ห่วย ถ้าว่าไปตัวทีมเลย ผมละรวยว่ามาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แปด แล้วสิเป้าไปตามลม อมคาถาลิ้นทองของสัมมาปะโครม สิจมมุขขันมนกา ถ้าถ้าทำจบสิ้น ลิ้นทองกาเล่าเอก สี่กุนขังใส่ผู้เฒ่าหอดยามเศร้า ยาสติ โอ โอโอ ย ฟังเร็วมีเด้ออีงางติงลืมเขียวมากปัญญา อ้อคุณตู่สิบมาลีให้กอกวมโอ้ยคุ้มกัน เฮือถือกวานจังนาง คุณผู้ฟังยังเอาห่วง นาปิโตโมปิดานปิดทวารทางเก่า ยังเอานอนจนเกณฑ์ โอ้ โอ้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  พวกแม่ป้าพ่อลุงกับทั้งสาวดอกสำน้อยได้ฟังคอยให้คิดถึง ลืมฮอดหนึ่งเข้ามา สาวแม่ฮังโนแม่ไม้เจ้าภาพใส่ขายพอ ฟังฮอดโม วีละพง สิอวยแขน ขันลายหน่อย เมียนอนคออยู่ทั้งบ้านจนลืมมือ ยอดน้ำเต้า เออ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  ย ฟังแต่สามทุ่มมาจนว่าวอดมือเศร้าให้มุดเขาเราก่อกวม สรุปความบอลแล้ว ฟังพระเอกกันกำลาย ตะเวนกายสามโมง โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ย จังเสียละโอ้ยลงหาน บ่เมียนคุยบ่มีหวาน ลูกของพ่อทั้งใจ ลูกของพ่อขวัญชัย ไม่ ไม่มีหลายพอเขาจะสิว่าอยู่ด้วยเนาะ เออ ตั้งแต่ปีพศสองแปด นะครับไปเป็นหมอลำอยู่สารคาม ไปเป็นลูกชายของอาจารย์ท่านใจหวาน นะครับยี่พอไหลท่านใจหวานลูกปันปา นะครับออกจากนั้นมา ย้ายมาอยู่ฝ่าสีข้ามเป็นลูกชายของอีพอขวัญชัยแสงยศก็เลยมีพ่ออยู่สามคน พ่อผู้แท้ๆก็เป็นพ่อผู้บังเกิดเก่าพ่อที่สองมาเป็นพ่ออีไหลท่านใจหวานลูกปันปาพ่อที่สามนี่เป็นพ่อขวัญชัยแสงยศ หัวหน้าฝ่าสีข้าม ฮอดใส่แล้วครับว่า ลูกของพ่อขวัญชัย ขั้นใดเบาจะท่อง โอ้ โอ้ เน่ อันนี้คือทำนองกาฬสินธุ์สารคาม ครับ นี่คือไล่แค้นพระเอกแบ่งเอาปล่อยมาจากบาทกันนะ เอาไล่เต็มเต็มมาก มีความสามารถหลาย เพียงอายุแค่สิบเก้าปี นะครับเรียนแค้นมาตั้งแต่น้อยๆ มาอยู่กับพ่อวี่นะครับเป็นปีแรก นะครับตอนนี้ลำเย้าขาไล่อาจารย์นักดนตรีพร้อมหรือยังครับ ยังหลายกองอยู่นั่นเอาใจมาเอาบริยากจักเม็ด เนี่ย เอา บัดนี้เรียนเชิญพระเอกนางเอกมาพบปะกับแขกแฟนเพลงบ่ได้มาคนเดียวผมวีระพงษ์มานะครับกับส่วนหนึ่งของทีมงาน ศิลปินผู้ไทย พระเอกนางเอกนะครับ เอามา ล่ำสู่พี่น้องฟังเอามาโชว์ในงานค่ำคืนนี้ เรียนเชิญพระเอกนางเอกทุกท่านด้วยนะครับ ครับอาจารย์ ขอแม่อาจารย์ด้วย ครับ ครับ
นะครับในช่วงนี้นะครับก่อนที่จะพบกับนะครับนางเอกพบกับนางเอกของศิลปินผู้ไทยวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ครับเราจะได้พบกับพระเอกโมประกิตสักสามผลงานเพลงก่อน
นะครับโอ้ดีดี
จะให้ได้รับเกียรติจากนักดนตรีของคุณพ่อวีรพงษ์วงศ์ศิลป์ให้บรรเลงให้หน่อยให้บรรเลงให้หน่อยกับสามผลงานเพลงนะครับที่โมประกิต
สองผลงานเพลงค่ะอาจารย์ต้นค่ะใช่ค่ะ
สองผลงานเพลงนะครับที่จะ
สองผลงานเพลงสำหรับน้องโมประกิตค่ะที่จะได้มอบให้กับทุกท่านในค่ำคืนนี้ค่ะพี่ต้น
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเอิ้นน้องเซมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
และก็ กุหลาบแดงไหม
กุหลาบแดงค่ะ
นักดนตรีครับ เช็คสายไล่เสียงแล้วไปเนาะ
เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวนักดนตรีด้านบนเวทีของเราจะมอบนะคะเป็นดนตรีสดนะคะผ่านวงของคุณพ่อวีระพงษ์วงศ์ศิลป์เลยวันนี้
ครับ
เรียกคุณพ่อได้ไม่เต็มปากเลยนะ
ครับขอบคุณครับ
เรียกได้เลยลูกไส้อีพ่อแล้วรอขึ้นอย่างนี้
ค่ะ อ้าวมาแล้ว นี่
น้องมา
<laughs> อยากจะเป็นสะใภ้ผู้ไทยนะคะสาวผู้ไทยเนาะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
นะครับจะให้น้องโมประกิตได้ฝากผลงานกลอนลำสองผลงานกลอนลำจากนั้นจะส่งมอบความสุขกับเวทีแห่งนี้กับศิลปินภูไทยวีรพงษ์วงศ์ศิลป์อย่างต่อเนื่องเลย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ